สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดกำลังทำรีวิวครับรุ่นใหม่ล่าสุด เครื่องหยอดข้าวโพด3 แถวนะครับ กับถังปุ๋ยรุ่นใหม่นะครับ อยู่ด้านนี้ครับถังปุ๋ยรุ่นใหม่ แล้วก็อันนี้ก็ถังปุ๋ยรุ่นใหม่นั่นแหละครับ แต่ด้านนี้นะครับ มันจะแทน รุ่นนี้ครับ รุ่นเก่าครับ ถ้า ลูกค้าของพรเจริญช่างคิดนะครับถังปุ๋ยรุ่นแบบนี้นะครับ ที่ไม่มีตัวปรับใช้มาไม่ต่ำกว่า 35 ปีนะครับทำมาครับ พัฒนาเรื่อยๆครับ แต่ก็ รูปร่างมันจะไม่มีตัวปรับปุ๋ยครับ ง่ายๆครับ ใช้ง่ายครับ แบบนี้ครับ ข้างใน อันนี้เราเรียกว่าถังปุ๋ยปกติ สามารถปรับปุ๋ยได้โดยที่ ปรับลิ้นข้างในครับ ลิ้นอันนี้ ขยับลิ้นให้ชิด มันก็จะปุ๋ยก็ลงน้อยลง ถ้าขยับห่างปุ๋ยมันก็จะมากขึ้น อันนี้วิธีการปรับแล้วก็บางทีก็ต้องอุดรูครับ รูนี้ครับ อุดรู อันนี้วิธีการปรับปุ๋ยถ้าถังปุ๋ยแบบนี้ บางเจ้าก็ สะดวกแบบนี้ แต่ตอนนี้รุ่นใหม่ของเราออกมา ตัวนี้ครับ รุ่นใหม่ที่สามารถปรับปุ๋ยได้ง่ายเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องอุดรู ไม่ต้องขยับลิ้นนะครับ ไม่ต้องเอาปุ๋ยควักออก ปุ๋ยเต็มข้างในแต่สามารถตั้งปุ๋ยครับ ข้างนอกได้เลยครับไร่ละ10 โล 15 โล 20 โลครับ ตัวเนี้ยรุ่นใหม่ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ถังปุ๋ยปกติกับถังปุ๋ยตัวใหม่นะครับ ข้อต่างกันว่า ตัวนี้ครับ ตั้งระยะปริมาณปุ๋ยเป๊ะไม่ได้ว่าไร่ละกี่กิโล5 โล 10 โล มันจะได้คร่าวๆนะครับ10 โล 20 โลอย่างเงี้ยครับ บางทีอุดรูแล้วครับ หลุดมั่ง อุดอยู่ไม่อยู่มั่งไม่อยู่มั่งทีนี้ปุ๋ยก็ ลงไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ครับคำนวณได้เลยว่าเราอยากได้ไร่ละ กี่กิโล10 โล 20 โล 30 โล 15 โลครับ มันสามารถตั้งได้เป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อ แรกข้อ2ตัวนี้ครับเป็นไฟเบอร์กัน UV ครับ รุ่นนี้ครับใช้ไปใช้มา 3-4 ปีตัวตรงนี้นะครับ เป็นสแตนเลสจริงแต่บางทีปุ๋ยครับ เค็มครับ ทำให้ปุ๋ยตรงนี้ครับท่อตรงนี้ ปุ๋ยมันก็จะกัดท่อครับ 3-4 ปีแล้วก็ต้อง ตัดออกเราก็ต้องเชื่อมใหม่ครับ แต่ถ้าตัวนี้ครับสามารถ ดึงออกแล้วครับ อันนี้มีสนิมเลยครับ เพราะว่ามันไฟเบอร์ แล้วก็ ชิ้นส่วนไหนที่มีปัญหาสามารถดึงออก หรือออกได้เป็นชิ้นๆๆนะครับ แบบนี้ครับเป็นชิ้นๆแล้วก็ชิ้นไหนที่มีปัญหาสามารถเปลี่ยนแล้วก็ไปใช้งานต่อได้เลยครับ อันนี้อายุการใช้ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ครับ ยาวกว่าครับ แล้วก็ ปรับปุ๋ยได้ด้วยครับข้างบนก็เป็นสแตนเลสจับน็อต ข้างล่างก็เป็นจับน็อตหมดเลยครับวิธีการรื้อก็ง่ายครับไม่ยาก ลูกค้าสามารถสมมติลูกค้าอยู่ฝั่งเหนือเชียงใหม่แพร่พะเยาหรือต่างประเทศสามารถ ซ่อมเองได้ครับโดยที่ไม่ต้องเอายกถังปุ๋ยมาที่โรงงานหรือเอายกถังปุ๋ยไปหาอู่ครับไปซ่อมอันนี้ครับข้อต่างกันนะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟัง ตอนนี้เราจะกลับมาดูครับ รุ่นนี้ครับที่ออกแบบมาครับ ตัวนี้ครับ เป็นรุ่นใหม่แต่ ไม่มีตัวปรับครับ ครับ ตัวนี้ครับ มันจะแทน รุ่นนี้ครับ แต่มันจะต่างกันยังไงครับสมมติ ลูกค้าซื้อรุ่นนี้ไปแล้วครับไม่มีตัวปรับอันนี้ครับมันก็การทำงานเหมือนถังปุ๋ยรุ่นเก่านั่นแหละไม่มีตัวปรับ ปรับได้โดยที่ ขยับลิ้นนะครับอยู่ด้านใน เหมือนกัน แต่สมมติลูกค้าซื้ออันนี้ไปแล้ว อีก2 ปี 3 ปีอยากให้ เป็นตัวปรับได้ครับ เนี่ยครับอยากได้แบบนี้ ก็ รุ่นนี้ครับสามารถเปลี่ยนจาก ถังปุ๋ยที่ ปริมาณปุ๋ยปรับไม่ได้สามารถเปลี่ยนเป็นถังปุ๋ยปรับได้ครับ ลูกค้าซื้อชิ้นส่วนตัวนี้ครับแล้วก็ลิ้นข้างใน แล้วก็ประกอบ แล้วก็สามารถเปลี่ยนจากถังปุ๋ยปกติเป็นถังปุ๋ยเกลียวปรับได้ครับ อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดออกแบบมาครับ บางเจ้าครับ เขาชอบสะดวกง่ายไม่อยากปรับใช้แค่ส่วนตัวครับ เบื้องต้นก็ใช้ตัวนี้ครับตัวนี้ มันจะดีกว่ารุ่นนี้ครับ พอรุ่นนี้เราต้อง ใช้ไปใช้มาอีก 3-4 ปีมันจะสนิม มันจะ ปุ๋ยมันก็จะกัดแล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าตัวนี้ครับ มันสามารถ เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับ เป็นหนึ่งข้อแรกเลยครับตัวนี้มันจะไม่สนิม สองถ้าสมมุติเป็นสนิมหรือยังไง ก็สามารถชิ้นส่วนมันไม่สนิมอยู่แล้วครับขอโทษทีอันนี้ตัวนี้ไม่สนิม เต็มที่ ข้างในลูกปุ๋ยมีปัญหาอะไรครับอายุการใช้ยาวมากครับ ผมยัง ไม่อยากเล่าให้ฟังว่ามัน จะเสียอันนี้มันพูดง่ายๆมัน จะไม่เสียง่ายๆครับอายุการใช้ยาวมากเพราะว่าเป็นไฟเบอร์กัน UV มาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าสมมติใช้ไปใช้มาข้างในลูกปุ๋ยแตกอะไรปุ๊บเราก็ถอดน็อตตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนได้ง่ายมากเลยครับตัวนี้อันนี้อายุการใช้ยาวมากครับ ข้างบนก็เป็นสแตนเลสตัวด้านล่างก็เป็น ไฟเบอร์กัน UV ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อีกลูกค้าอยากอัปเกรดลูกค้าอยาก เปลี่ยนรุ่นจากถังปุ๋ยปกติเป็นอย่างนี้ครับ อีก3 ปี 4 ปีสามารถ เปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ตัวเนี้ย 3-4 ปีปุ๋ยมันก็จะกัดตรงนี้หมดเลยครับสแตนเลสจริงนะแต่ปุ๋ยมัน ตัวนี้ครับ ทีนี้ถ้าจะลูกค้า รุ่นต่อไปสั่งนะครับก็แนะนำ รุ่นนี้ครับ ครับ ไม่มีตัวปรับ แต่ ไฟเบอร์ข้างในก็เป็นไฟเบอร์ครับไม่สนิม แล้วก็ เป็นอะไรมาเราสามารถเปลี่ยนที่บ้านได้ลูกปุ๋ยข้างใน เราสามารถเปลี่ยนที่บ้านเองได้ง่ายเลยครับถอดน็อตแล้วก็รื้อออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้ง่ายๆมากเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีก2 ปี 3 ปีหรืออีกปีต่อไปอยากให้ปรับเป็นตัวปรับได้แบบนี้ครับก็ซื้อชิ้นส่วนอันนี้ไป ข้างในลิ้นไปครับไอ้ลูกปุ๋ยข้างในเอาไปใส่แล้วก็ จากเป็นรุ่นปกติที่ปรับไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นถังปุ๋ยเกียร์ปรับได้เลยนะครับ2มีกระจกเห็นครับ ถังปุ๋ยปกติถ้าดูรุ่นเก่าครับ ไม่มีกระจกเห็นปุ๋ยปริมาณปุ๋ยดูไม่ได้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปริมาณปุ๋ยดูไม่ได้ แล้วก็ใส่ได้น้อยครับตัวนี้มี2รุ่นใส่ได้30กิโลแล้วก็50กิโล แต่ตัวนี้ครับมันใส่ได้80กิโลครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง100กิโลต่อถังนะครับมีกระจกเห็น มีปุ๋ยที่เหลือสามารถเปิดลิ้นปุ๊บระบายเก็บได้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับ รุ่นเก่านะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งแล้วครับอยู่แถวแถวคอกตูมนะครับ อยู่แถวลำละลายก็เอาไปแล้วครับ2แถวนะครับอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุด ช้างคิดที่เหลือครับก็ถังเมล็ดก็ตัวใหม่กระทู้จาน ลูกค้าเจ้านี้ไม่เอากันจมนะครับเป็นรุ่นอิสระพร้อมล้อเหยียบ ตั้งไว้ล่อง70เซนนะครับขยับได้65 70 70แล้วก็75ครับ3แถวเหมาะกับรถ30 ถึง 40แรงครับ เรื่อง ราคา รายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าทักในเพจได้เลยนะครับ2ถัง3ถัง4ถังครับติดต่อที่เพจได้เลยครับ เครื่องหยอดข้าวพรเจริญช่างคิดนะครับหรือโทร เช็คได้ครับเบอร์ติดต่ออยู่นี้ครับ เบอร์ไลน์เบอร์ติดต่อครับ มีหมดเลยครับ เพราะว่ามีหลายรุ่นมากบางทีเราบอกราคาไปเดี๋ยวลูกค้าจะสับสนลูกค้ามีรถไถกี่แรง อยากได้กี่แถว3แถว2แถวครับตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้2แถว แล้วก็นี้4แถวอันนี้3แถว เนี่ยครับลูกค้า ทักในเพจได้เลยครับมันจะได้ราคา อันนี้2แถวถ้า2แถว4แถวสามารถขยับร่องคู่ได้ร่องเดียวได้นะครับรุ่นใหม่ของพรเจริญช่างคิดนะครับ กระทู้จานรุ่นอิสระนะครับ ล้อจักรล้อยางล้อบังโซ่ อันนี้ตั้งไว้ให้ลูกค้าเป็นระบบน้ำหยดนะครับแต่ถ้าเราฤดูฝนเราอยากขยับเป็นร่องปกติสามารถขยับเป็นร่องปกติได้ครับ ร่องปกติครับเป็น4แถวมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ขยับเป็นร่องปกติ รุ่นเดียวกันเลยครับรุ่นอันนี้ขยับเป็นร่องคู่ได้ ร่องปกติได้ครับ2ถังขยับคู่แบบนี้ถ้าเป็นร่องปกติ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่เครื่องเดียวกันนะครับ สามารถขยับเป็นร่องคู่ร่องเดียวได้ครับ2ถัง4ถัง แต่3ถังขยับร่องคู่ ไม่ได้นะครับ ถามว่าได้ไหมได้ถ้าลูกค้าสั่งแต่มันจะไม่ลงตัวนะครับมันจะได้แค่คู่หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นตัวเดียว ทีนี้ลูกค้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือสินค้าอะไรที่เกี่ยวกับของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ติดต่อที่โรงงานเบอร์โทรที่เมื่อกี้เราโชว์นะครับได้เลยนะครับ โรงงานผลิตสินค้าเครื่องหยอดข้าวโพดมามากกว่า40ปีครับคุณภาพของอายุการใช้ของความหนาเหล็กทุกอย่างนะครับสมดุลกับราคานะครับ ลูกค้าที่ใช้มาแล้วบางเจ้าก็20ปีบางเจ้าก็30ปีเขาก็รู้ครับแต่ลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้ ก็เปิดใจครับลองหาข้อมูลเพิ่มของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ ถ้าใครอยากมาเที่ยวโรงงานเราอยู่ใกล้ๆวัดพระพุทธบาทนะครับจังหวัดสระบุรีอยู่ในอำเภอพระพุทธบาทนะครับ ยินดีครับมาเที่ยวโรงงาน มานั่งคุยกันได้ครับมีอุปกรณ์หลากหลายผานก็มีนะครับผาน3 1,400 1,700 1,600เครื่องฉีดยาครับทำรุ่นข้าวโพดเครื่องหยดข้าวโพดเครื่องหยดข้าวครับมีหมดครับ สำหรับ รีวิววันนี้ครับที่เราออกรีวิวให้พิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับถังปุ๋ยตัวใหม่นะครับ แต่ไม่มีตัวปรับ แล้วก็อีกอนาคตปี2ปีลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็น ถังปุ๋ยเกลียวปรับได้เพิ่มชิ้นส่วนนะครับตัวปรับแล้วก็ประกอบ จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทพรเจริญ ช่างคิดนะครับ สำหรับรีวิววันนี้เราขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ